ในคลิปนี้เราก็จะมาสอนทุกท่านเปิดการมองเห็นโพสต์ใน Facebook นะคะสำหรับปีพศสองพันยี่สิบสอง มีวิธีการเปิดยังไงมาดูกันค่ะ อย่างแรกให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ Facebook จากนั้นให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ จากนั้นให้ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า ไปที่โพสต์ ไปที่โพสต์ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครสามารถเห็นโพสต์ในอนาคตให้ทุกคนเปิดเป็นสาธารณะให้หมด อันนี้ก็เปิดเป็นสาธารณะ ใครสามารถดูคลิปก็เปิดเป็นสาธารณะนะคะ ในขั้นตอนแรกเนี่ยถ้ามันมีมันมันมันไม่มีให้เราติ๊ก ก็ให้เวลาที่ท่านผู้ชมไปโพสต์นะคะ ให้ท่านผู้ชมเลือกเป็นสาธารณะนะ อ่า กดออก ทีนี้ให้ท่านผู้ชมมาที่วิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณ วิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณ อันนี้กดเข้าไป จากนั้นในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่ตั้งว่าเพื่อนของเพื่อน ให้ตั้งเป็นทุกคน ให้ตั้งเป็นทุกคนและเป็นสาธารณะให้หมดเลยนะคะ ทุกหัวข้อเลย หัวข้อที่สามก็จะเป็นใครบ้างที่สามารถค้นหาคุณโดยใช้อีเมล อันนี้ให้ตั้งเป็นเฉพาะฉันนะคะ มีตั้งเป็นเฉพาะฉันในหัวข้อที่สามนะคะ ก็คือหัวข้ออีเมลเนี่ยให้เลือกเป็นเฉพาะฉัน นอกนั้นให้เป็นสาธารณะให้หมดค่ะ จากนั้นกดออก นี้มาที่ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะให้กดเข้าไป ในหน้านี้ให้เลือกเป็นสาธารณะให้หมด เหมือนกับน้ำเลือกนะคะ การตั้งค่าติดตามอันนี้เป็นสาธารณะ สาธารณะ ความคิดเห็นต่อโพสต์สาธารณะ อันนี้ก็เป็นสาธารณะ การแจ้งเตือนโพสต์สาธารณะ อันนี้ก็เป็นทุกคน ไม่มีคำว่าสาธารณะก็ให้เลือกเป็นทุกคน เลือกให้หมดนะคะ ทุกคน กดเปิดให้หมดเป็นสาธารณะให้หมด เป็นคำว่าทุกคนให้หมด อ่ะ ทีนี้กดออกค่ะทุกคน แค่นี้